เขาเคยคิดว่าหย่าแล้วชีวิตจะเบาขึ้น แต่คืนหนึ่งในโรงพยาบาล ชื่อของอดีตภรรยาที่เขาเคยดูถูก กลับดังขึ้นท่ามกลางเสียงเตือนฉุกเฉิน เมื่อผู้หญิงที่เขาไม่เคยเห็นค่า กลายเป็นศัลยแพทย์ระดับประเทศ และคนที่ต้องนอนอยู่ในความเสี่ยง อาจเป็นเขาเอง คืนเดียวอาจเปลี่ยนทั้งชีวิต และความจริงที่เจ็บที่สุด อาจมาถึงช้าในเวลาที่ไม่มีโอกาสแก้ไข ดูให้จบ เพราะตอนจบ จะทำให้หัวใจคุณหยุดคิดถึงคำว่า สายเกินไป หัวใจแตกสลายคืนฝนตก เสียงฝนกระแทกหลังคาเหล็กดังสั่น กลิ่นสนิมและน้ำขังอบอวนในลานจอดรถของโรงพยาบาล เขายืนถือเอกสารหย่า กระดาษยับในมือที่เปียกเหงื่อ หัวใจหนักอึ้งเหมือนถูกกดจม ไฟนีออนกระพริบ แสงขาวซีดสะท้อนพื้นเปียกลื่น รองเท้าหนังของเขาเย็นเฉียบ ชื่อหนึ่งดังขึ้นจากลำโพง น้ำเสียงชัดเยือกเย็นและทรงอำนาจ ศัลยแพทย์ผู้ช่วยชีวิตคนไข้วิกฤต เขาชะงัก นิ้วมือสั่น ชื่อนั้นคือชื่อของอดีตภรรยา ผู้หญิงที่เขาเคยมองข้าม ผู้หญิงที่เขาเคยบอกว่าไม่มีความฝัน กำลังเดินออกจากห้องผ่าตัด เสื้อกาวสีขาวเปื้อนเลือดเล็กน้อย แววตานิ่งและเด็ดขาด กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อกระแทกจมูกเขา แพทย์พยาบาลและนักข่าว หันมามองเธอด้วยความเคารพ แฟลชกล้องวาบจนเขาตาพร่า เธอหยุด สายตาสบกับเขาเพียงชั่ววินาที ความเย็นชาผ่านทะลุอก เอกสารในมือเขาหลุดร่วง กระดาษเปียกติดพื้น เสียงหัวใจเต้นดังในหู เขารู้สึกเหมือนอากาศหายไป ลมหายใจติดขัด ร่างกายหนักจนก้าวไม่ออก เธอเดินเข้ามาใกล้ รองเท้าส้นดังชัดบนพื้นกระเบื้อง ทุกก้าวเหมือนเหยียบหัวใจเขา เธอหยุดอยู่ตรงหน้า สายตานิ่งไม่โกรธไม่เศร้า แต่เต็มไปด้วยระยะห่างที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน เขาอ้าปาก ริมฝีปากสั่น คำพูดติดค้างในลำคอ เสียงเครื่องช่วยชีวิตดังลอดออกมาจากห้องฉุกเฉิน กลิ่นเลือดอุ่นผสมกลิ่นแอลกอฮอล์ มือของเธอเปื้อนเลือดแต่มั่นคง เธอเอ่ยชื่อเขาเบาๆ น้ำเสียงสงบเหมือนผ่าตัดหัวใจ แต่คมนิ่งจนเขารู้สึกเจ็บ รอบตัวเงียบงัน เหมือนโลกหยุดหมุน เขาเพิ่งรู้ว่าแท้จริงแล้ว คนที่เขาทิ้งไป คือคนที่ไม่มีวันย้อนกลับมาง่ายๆ เธอหันหลังกลับ กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อยังคงค้างในอากาศ ทิ้งเขาไว้ท่ามกลางสายตาคนมากมาย เขายืนนิ่ง ฝ่าเท้าชายเย็น เสียงรองเท้าของเธอค่อยๆไกลออกไป เสียงประตูกระจกปิดลง ดังชัดเหมือนคำตัดสิน อกเขาหนักอึ้งจนแทบยืนไม่ไหว หน้าจอขนาดใหญ่สว่างขึ้น ภาพข่าวถ่ายทอดสดจากห้องผ่าตัด ชื่อเธอปรากฏตัวใหญ่กลางจอ ศัลยแพทย์หัวใจระดับประเทศ ผู้กอบกู้ชีวิตนับไม่ถ้วน ผู้หญิงที่เขาเคยสั่งให้ลาออกจากงาน มือเขากำแน่น เล็บจิกเข้าฝ่ามือจนเจ็บ แต่ความเจ็บนั้นสู้ในอกไม่ได้ เสียงผู้คนรอบข้างซุบซิบ ชื่นชม ยกย่อง ทุกคำเหมือนคมมีด กรีดซ้ำลงบนความทรงจำ คืนวันที่เขาพูดคำดูถูก ไฟเย็นของโรงพยาบาลส่องลงมา แสงสะท้อนพื้นขาวจนแสบตา เหงื่อเย็นไหลตามขมับ เขาก้าวไปข้างหน้า หัวใจเต้นแรง เหมือนจะหลุดออกจากอก ประตูห้องผ่าตัดอีกบานเปิดออก เจ้าหน้าที่รีบเร่งเข็นเตียงผู้ป่วย กลิ่นเลือดสดลอยมาตีจมูก เธอกลับออกมาอีกครั้ง มือสวมถุงมือ สายตาแน่วแน่กว่าครั้งก่อน เลือดหยดลงพื้น สีแดงตัดกับกระเบื้องขาว ภาพนั้นทำให้เขาหายใจไม่ทั่วท้อง เธอเดินผ่านเขาไป ไหล่แทบชน ความเย็นจากตัวเธอซึมเข้ามา เขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ดังกลบทุกอย่าง จนไม่รู้ว่าเธอพูดอะไรบางอย่าง ชื่อของเขาหลุดจากริมฝีปากเธออีกครั้ง เบา แต่ชัดเจน เขาหันไป สายตาสบกันใกล้เกินเคย ระยะห่างที่เคยคิดว่าครอบครองได้ ตอนนี้กลับกลายเป็นกำแพงสูง สูงจนเขามองไม่เห็นปลายทางลมหายใจเขาขาดเป็นช่วง เสียงเครื่องปรับอากาศครางต่ำ เหมือนโรงพยาบาลกำลังกดดันเขา เธอมองตรงเข้าไปในตาเขา แววตานั้นนิ่งและลึก เหมือนมองทะลุทุกคำแก้ตัวในอดีต ไฟสีแดงเหนือห้องผ่าตัดกระพริบ เสียงเตือนฉุกเฉินดังขึ้น จังหวะเดียวกับหัวใจเขาที่กระตุกแรง มือของเธอสั่นเพียงเสี้ยววินาที แล้วกลับมั่นคงดังเดิม เหมือนไม่เคยมีเขาอยู่ในชีวิต กลิ่นเลือดขาวชัดเจนขึ้น พื้นเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้า เขารู้สึกเหมือนยืนอยู่ในห้องพิพากษา เธอขยับเข้ามาใกล้ ระยะห่างหายไป แต่ความหนาวกลับเพิ่มขึ้น เสียงของเธอเอ่ยช้าๆ น้ำเสียงราบเรียบ เหมือนมีดที่ไม่มีเลือด คำพูดนั้นแทงเข้ากลางอก ความทรงจำเก่าถาโถม คืนที่เขาละเลยสายโทรศัพท์เธอ ไฟเหนือศีรษะสว่างจ้า แสงสะท้อนหยดเหงื่อบนหน้าผากเขา สายตาคนรอบข้างกดทับจนเขาหายใจยาก เธอหยุดพูด แต่สายตายังไม่ละ เหมือนรอให้เขาจมลงไปเอง เขาพยายามเอ่ยชื่อเธอ เสียงแหบแห้ง เหมือนคอถูกบีบ เสียงเตียงผู้ป่วยกระแทกพื้นดังใกล้เข้ามา เจ้าหน้าที่ตะโกนตัวเลข ชีพจรตกต่ำ เธอหันกลับไปทันที ร่างกายเคลื่อนไหวตามสัญชาตญาณ ทิ้งเขาไว้กลางความโกลาหลเสื้อกาวของเธอสะบัด ปลายผ้าเฉียดมือเขา ความเย็นนั้นทำให้เขาชาไปทั้งแขน เขายื่นมือออกไป ปลายนิ้วสั่น แต่คว้าได้เพียงอากาศ ประตูห้องฉุกเฉินปิดลงอีกครั้ง เสียงดังหนัก เหมือนตัดทางกลับอย่างเด็ดขาด ไฟสีแดงติดค้าง สะท้อนในดวงตาเขา เหมือนสัญญาณเตือนที่มาช้าเกินไป ไฟสีแดงยังคงส่อง กระพริบช้าๆ เหมือนนับถอยหลังบางอย่างที่มองไม่เห็น เสียงนาฬิกาในโถงดังชัด ทุกวินาทีกระแทกเส้นประสาท เขารู้สึกถึงความผิดพลาดทุกครั้งที่กระพริบตา มือของเขาเย็นจัด เหงื่อไหลลงตามสันหลัง เสื้อสูทที่เคยภูมิใจกดทับลมหายใจ เสียงร้องสั่งการจากหลังประตู เด็ดขาด ไร้ความลังเล ชื่อเธอดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่จากปากเขา แต่มาจากแพทย์คนอื่น น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความหวัง ความเชื่อมั่น สิ่งที่เขาไม่เคยมอบให้ เขาแนบมือกับประตูกระจก ความเย็นแล่นขึ้นแขน เหมือนเตือนว่าตัวเขาไม่ควรอยู่ตรงนี้ ภาพสะท้อนของตัวเองในกระจก ซีดเซียว ดวงตาเต็มไปด้วยความตระหนักที่สายเกินไป ความทรงจำเก่าค่อยๆบีบรัด คืนที่เธอกลับบ้านดึก กลิ่นโรงพยาบาลติดเสื้อ คำพูดเย็นชาที่เขาเคยโยนใส่ ดังซ้ำในหัว ชัดกว่าคำชมของคนทั้งตึก เสียงโลหะกระทบกันจากด้านใน จังหวะเร่งรีบ เหมือนแข่งกับเวลา เขากลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก หัวใจเต้นผิดจังหวะ ถุงมือเปื้อนเลือดคู่หนึ่งถูกโยนลงถัง เสียงเบา แต่ดังเหมือนคำตัดสิน เขาหลับตาแน่น กลิ่นเลือดยังติดอยู่ในอากาศ ความจริงค่อยๆคลี่ตัวออกมา ผู้หญิงที่เขาเคยคิดว่าไม่มีค่า กำลังยืนอยู่ระหว่างชีวิตกับความตายของใครบางคน ด้วยมือที่เขาไม่เคยเชื่อมั่น ไฟเหนือประตูไม่ดับ เสียงด้านในยังไม่หยุด และเขายังคงยืนอยู่ตรงเดิม รอคำตอบที่อาจไม่มีวันย้อนให้เขากลับไปเป็นส่วนหนึ่งของโลกเธอได้อีกเสียงบานประตูเลื่อนดังอีกครั้ง แพทย์คนหนึ่งวิ่งออกมา ใบหน้าเคร่งเครียดเหงื่อชุ่ม เขาเงยหน้าขึ้นทันที หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ชื่อเธอถูกเรียกซ้ำอย่างเร่งรีบ คำว่าภาวะแทรกซ้อนหลุดออกมาจากปากใครบางคน เบา แต่แทงลึก เขารู้สึกเหมือนพื้นเอียง ลมหายใจสั้นและเร็ว มือสั่นควบคุมไม่ได้ ไฟในโถงสว่างจ้าเกินไป ทุกเสียงดังเกินไป ประสาทสัมผัสถูกรบกวนจนแทบแตก ประตูอีกบานเปิดออก เธอโผล่ออกมาเพียงครู่ สายตาคมกริบเต็มไปด้วยแรงกดดัน เลือดเปื้อนปลายแขนเสื้อ หยดสีแดงไหลช้าๆ เหมือนเวลาที่กำลังหยุด เธอสั่งการอย่างเด็ดขาด เสียงไม่สั่น แต่ดวงตาแดงก่ำ แพทย์และพยาบาลขยับตามทันที ความโกลาหลเริ่มปะทุ เหมือนพายุในพื้นที่แคบ เขาก้าวเข้าไปใกล้โดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ความกลัวที่ไม่เคยรู้จักแล่นขึ้นสันหลัง เธอหันมามองเขาอีกครั้ง สายตานั้นหนักแน่น แต่มีบางอย่างแตกร้าวอยู่ลึกๆ เพียงเสี้ยววินาที เขาเห็นความอ่อนล้า เห็นความโดดเดี่ยวที่เขาเคยสร้าง เสียงหัวใจของเขาดังท่วมทุกอย่าง โลกทั้งใบหดแคบลง เหลือแค่ประตูนั้นกับเธอ เธอกำหมัด สูดหายใจลึก เหมือนกำลังพยุงตัวเอง ก่อนจะหันกลับเข้าไปด้านใน ทิ้งประโยคสั้นๆไว้ในอากาศ คำที่ทำให้หัวใจเขาชาหมดแรง เสียงประตูปิดลง หนัก แน่น และเขารู้ว่า ครั้งนี้ คนที่กำลังผ่าตัดอยู่ด้านใน อาจเป็นหัวใจของเขาเองเขาทรุดนั่งลงกับเก้าอี้เย็นเฉียบ โลหะกดแนบแผ่นหลัง ความหนาวแทรกเข้ากระดูก เสียงรองเท้าเดินผ่านไปมา เร่งรีบ ไร้ใครมองเขาอีก หน้าจอเหนือศีรษะเปลี่ยนภาพ สัญญาณชีพเต้นขึ้นลง เส้นสีเขียวสั่นไหวเหมือนลมหายใจที่ไม่มั่นคง เขาจ้องไม่กระพริบ ดวงตาแสบพร่า ทุกจังหวะกระตุกทำให้หัวใจเขากระตุกตาม กลิ่นกาแฟขมลอยผ่าน แต่ลำคอกลืนไม่ลง ปากแห้งจนชา เสียงประกาศฉุกเฉินดังซ้ำ พื้นที่ถูกปิด ความเงียบหนักอึ้งกดทับโถงทั้งชั้น เขาหลับตา ภาพเธอในวันจดทะเบียนหย่าซ้อนทับ ใบหน้านิ่งไม่พูดไม่ขอ มือของเขากำแน่น ปลายนิ้วซีดขาว ความรู้สึกผิดเริ่มบีบแน่นกว่าเดิม เสียงโลหะกระทบจากด้านในดังขึ้นอีก จังหวะที หัวใจเขาเต้นตามโดยไม่ตั้งใจ เขาลุกขึ้นยืน ขาอ่อนแรง ต้องพิงผนังเย็นจัด แสงไฟสะท้อนกระจก เห็นเงาตัวเองแต่เป็นเสี้ยว เหมือนชีวิตที่ไม่มีรูปทรงเดิม ประตูห้องผ่าตัดยังปิด ไฟสีแดงไม่เปลี่ยน เวลายืดออกยาวจนทรมาน เหงื่อหยดจากคาง ไหลลงพื้น เสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน เขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ได้ยินเสียงของเธอผ่านลำโพงภายใน สั่งการด้วยน้ำเสียงที่คุ้นเคย เสียงนั้นมั่นคง หนักแน่น แต่แฝงความเหนื่อยล้าที่เขาไม่เคยรับฟัง หัวใจเขาเต้นแรง ลมหายใจขาดเป็นห่วง เมื่อรู้ว่า ทุกการตัดสินใจของเธอในเวลานี้ ไม่ได้มีเขาอยู่ในสมการอีกต่อไปเสียงเครื่องมือผ่าตัดทำงานไม่หยุด ดังแว่วลอดผ่านผนังหนา สั่นสะเทือนถึงหน้าอกเขา เขาเอาหน้าผากพิงกระจก ความเย็นซึมเข้าไปในสมอง ความคิดสับสนหมุนวน ภาพอดีตโผล่ขึ้นมาไม่ขาดสาย อาหารเย็นที่เธอกินคนเดียว แสงไฟในครัวที่เขาไม่เคยสนใจ เสียงของเธอผ่านลำโพงอีกครั้ง สั้น เฉียบ คำศัพท์ทางการแพทย์ดังรัว แพทย์คนอื่นตอบรับพร้อมเพรียง จังหวะเหมือนหัวใจที่เร่งจนเกินไป เขากำหมัดแน่น ข้อต่อเจ็บ แต่ความเจ็บนั้นไม่อาจเปรียบ ไฟสีแดงกระพริบถี่ขึ้น แสงนั้นตอกย้ำ เวลาที่เหลือน้อยลง เสียงสัญญาณเตือนดังแหลม พยาบาลรีบวิ่งเข้าออก บรรยากาศตึงเครียดจนหายใจไม่ออก เขารู้สึกถึงรสโลหะในปาก เลือดจากริมฝีปากที่กัดโดยไม่รู้ตัว ความกลัวกลืนทุกเหตุผล ชื่อเธอถูกเรียกซ้ำ คราวนี้ดังและหนัก เหมือนแบกรับทุกชีวิตในห้องนั้น ความเงียบฉับพลันตามมา ไม่มีเสียงตอบ ไม่มีเสียงสั่งการ หัวใจเขาหยุดไปชั่วขณะ โลกทั้งใบเหมือนถูกดึงออก ลมในโถงหายไป ประตูห้องผ่าตัดสั่นเล็กน้อย ไฟแดงยังค้าง แต่ความเงียบนั้นน่ากลัวเกินไป เขาก้าวไปข้างหน้า มือแตะที่บานประตู ปลายนิ้วชาจนไร้ความรู้สึก จากด้านใน เสียงหนึ่งดังขึ้นชัดเจน เป็นเสียงของเธอ เหนื่อย แหบ แต่ยังยืนหยัด เสียงนั้นประกาศการตัดสินใจสุดท้าย คำที่ทำให้เขารู้ว่า ชีวิตหนึ่งรอด และอีกชีวิตหนึ่ง ได้สูญเสียบางสิ่งไปตลอดกาล ความเงียบยังไม่สลาย อากาศในโถงหนักจนกดหน้าอก เขาหายใจเข้าได้เพียงครึ่งเดียว ประตูยังปิด ไฟแดงไม่ดับ เหมือนตั้งใจถ่วงเวลาให้ทรมาน แพทย์คนหนึ่งเดินออกมา ถอดหน้ากากช้าๆดวงตาแดงก่ำจากความเหนื่อย เขารีบเงยหน้า หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ความหวังผสมความกลัวพันกันแน่น คำว่าปลอดภัยดังออกมา เบา แต่หนักราวค้อน หัวเขาอื้อ ขาอ่อนจนต้องจับพนักเก้าอี้ ลมหายใจสั่นระริก แต่สีหน้าของแพทย์ยังไม่คลาย สายตาลังเล เหมือนมีบางอย่างยังค้างอยู่ เสียงรองเท้าของใครบางคนดังใกล้เข้ามา จังหวะช้า ไม่เร่งรีบเหมือนก่อนหน้า เธอเดินออกมา ไม่มีเสื้อกาว มีเพียงคราบเลือดจางบนแขนเสื้อ ใบหน้าเหนื่อยล้า ดวงตาลึกโหล แต่ยังสงบนิ่ง กลิ่นยาฆ่าเชื้อผสมกลิ่นเลือดยังค้างติดตัวเธอ แรง ชัด จนเขาแทบเวียนหัว เธอหยุดยืนตรงหน้าเขา ระยะห่างพอดี ใกล้เกินจะเป็นคนแปลกหน้า เขาเห็นมือเธอสั่น เล็กน้อย เหมือนพยายามซ่อน แสงไฟเหนือศีรษะสะท้อนดวงตาเธอ มีรอยชื้น แต่ไม่มีน้ำตาไหล เสียงรอบข้างค่อยๆหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจเขา เต้นดังจนเจ็บ เธอสูดหายใจลึก ไหล่ขยับขึ้น แล้วเอ่ยคำหนึ่ง น้ำเสียงนั้นอ่อนแรง แต่หนักแน่น คำที่ทำให้เขาชาไปทั้งตัว เพราะเขารู้ทันที ไม่ใช่ทุกอย่างที่รอด และไม่ใช่ทุกอย่างที่สามารถซ่อมแซมได้ แม้จะเป็นศัลยแพทย์ก็ตามเขายืนนิ่ง เสียงในหูอื้อ เหมือนโลกหมุนช้าลง เธอมองเขา สายตาไม่ตำหนิ ไม่ขอความเข้าใจ เพียงสายตาของคนที่เดินผ่านพายุมาแล้ว และไม่อยากหันกลับไปมองอีก กลิ่นเลือดบนเสื้อเธอยังอุ่น ไอร้อนปะทะอากาศเย็น ทำให้เขารู้สึกหนาวลึกถึงข้างใน เสียงเครื่องช่วยชีวิตจากด้านหลังดังต่อเนื่อง เป็นจังหวะคงที่ เหมือนย้ำเตือนว่าใครบางคนยังอยู่ แต่บางสิ่งได้หายไปแล้ว อย่างถาวร เธอขยับริมฝีปาก คำพูดช้า ชัด เขาฟังทุกพยางค์ เหมือนมีดคมกรีดลงบนความหวังสุดท้าย มือเธอคลายออก ความสั่นหยุดลง เหมือนตัดสินใจบางอย่างเสร็จสิ้น ไฟสีแดงเหนือห้องผ่าตัดดับลง แสงขาวเข้ามาแทน แต่ในอกเขากลับมืดลง แพทย์และพยาบาลเริ่มทยอยเดินออก เสียงพูดค่อยๆกลับมา โลกเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง แต่เขายังคงยืนอยู่ตรงเดิม เหมือนถูกทิ้งไว้ในวินาทีเดียว ที่ความจริงเปิดโปงทุกอย่าง เธอเบี่ยงตัว กำลังจะก้าวผ่านเขาไป เหมือนคนไม่รู้จัก ปลายแขนเสื้อเธอเฉียดมือเขาอีกครั้ง คราวนี้เย็น และไกลกว่าเดิม หัวใจเขาเต้นแรง เหมือนพยายามดิ้นรน ก่อนจะเข้าใจช้าๆว่าการผ่าตัดที่ยากที่สุดในคืนนี้ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังประตูกระจก แต่คือการตัดขาด ของหัวใจสองดวง ที่ไม่มีทางเย็บกลับให้เหมือนเดิมได้อีก และเขายังต้องยืนอยู่ตรงนั้น ฟังเสียงก้าวเท้าของเธอ ค่อยๆจางหายไปในทางเดินยาวของโรงพยาบาลทางเดินยาวยังไม่สิ้นสุด ไฟสีขาวทอดยาวเหมือนอุโมงค์ไร้ทางออก เสียงก้าวเท้าของเธอเบาลงทุกที เขาหันหลังตามสัญชาตญาณ สายตาไล่ตามแผ่นหลังที่คุ้นเคย แต่ไม่หลงเหลือความเป็นของเขาอีกแล้ว อากาศเย็นจัด แทรกผ่านปอด ลมหายใจเจ็บแปลบเหมือนสูดมีดเข้าไป กลิ่นยาฆ่าเชื้อเจือจาง แทนที่ด้วยความว่างเปล่า โถงที่เคยอึกทึกกลับเงียบผิดปกติ เขาก้าวออกไปหนึ่งก้าว พื้นแข็งกระทบฝ่าเท้า เสียงดังเกินไปในความเงียบ เธอหยุด ไม่หันกลับมา แต่ยืนอยู่นิ่งๆ แสงไฟเหนือศีรษะสั่นไหว เงาของทั้งสองทอดยาวบนผนัง แต่ไม่ทับซ้อนกันอีก เขาได้ยินเสียงหายใจของตัวเอง หนัก สั่น ชื่อของเธอค้างอยู่ที่ริมฝีปาก แต่ไม่มีเสียงหลุดออกมา เหมือนร่างกายปฏิเสธคำขอใดๆ เธอเอ่ยขึ้นก่อน น้ำเสียงต่ำ มั่นคง คำพูดนั้นไม่ดัง แต่ก้องในหัวเขา ชัดเจนกว่าครั้งไหน มือเธอเอื้อมแตะกำแพง พยุงตัวเองชั่วขณะ ความเหนื่อยล้าหลุดรอดออกมาเล็กน้อย แต่เมื่อเธอตั้งตัวได้ ไหล่ก็ตรง แผ่นหลังก็แข็งแรง เหมือนผู้หญิงที่ผ่านการผ่าตัดนับพันครั้ง และเรียนรู้แล้วว่า อะไรต้องตัดทิ้ง เขารู้สึกถึงแรงกดในอก เหมือนหัวใจถูกจับวางบนถาดผ่าตัด โดยไม่มีใครสวมถุงมือ ไฟทางเดินสว่างต่อเนื่อง ไม่มีที่มืดให้ซ่อน ไม่มีที่ให้ถอย เธอหันศีรษะมาเพียงเล็กน้อย ไม่ใช่เพื่อมอง แต่เพื่อย้ำ น้ำเสียงสุดท้ายของเธอ เย็น ชัด คำที่ทำให้เขารู้ว่า ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เขาไม่ใช่เรื่องฉุกเฉินในชีวิตเธออีกต่อไป คำพูดนั้นยังค้างในอากาศ หนัก เหมือนกลิ่นเลือดที่ล้างไม่ออก เธอเดินจากไปจริงๆ ครั้งนี้ไม่ชะลอ ไม่ลังเล เสียงส้นรองเท้าหายลับ เหลือเพียงเสียงหัวใจเขาที่เต้นผิดจังหวะ รุนแรง สับสน เขายืนอยู่กลางทางเดิน ผู้คนเดินผ่าน แต่ไม่มีใครมองเห็นเขา ไฟเหนือศีรษะยังสว่าง สว่างเกินไป จนทุกความผิดพลาดถูกเปิดโปง มือของเขาแตะอกตัวเอง รู้สึกถึงการเต้นที่ไม่สม่ำเสมอ เหมือนหัวใจเริ่มประท้วง ลมหายใจติดขัด ปอดไม่รับอากาศ โลกทั้งใบหดเล็กลงอีกครั้ง เสียงประกาศเรียกแพทย์ดังขึ้น ไม่ใช่ชื่อเธอ แต่ครั้งนี้ เขาได้ยินชื่อตัวเอง น้ำเสียงจากลำโพงไม่เร่ง แต่จริงจัง ชวนให้ขนลุก ผู้คนรอบตัวเริ่มหันมามอง สายตาแปลกใจ ปนกังวล เขาก้าวไปไม่ได้ ขาแข็ง เลือดในกายเย็นลงอย่างรวดเร็ว พื้นขาวใต้เท้าเริ่มโค้งแสงไฟแตกเป็นเส้น ภาพตรงหน้าสั่นไหว เสียงชีพจรดังในหู ที่ อัดแน่น เขารู้สึกเจ็บแปลบที่หน้าอก ความเจ็บแล่นขึ้นสู่ลำคอ จนต้องเอามือกดแน่น เจ้าหน้าที่วิ่งเข้ามา เสียงตะโกนใกล้ ไกล ปะปนกัน เขาล้มลง ความเย็นจากพื้นซึมเข้าหลัง ลมหายใจขาดห้วง ในวินาทีที่สายตาเริ่มพร่า ภาพสุดท้ายที่ผุดขึ้นในหัว ไม่ใช่ความสำเร็จ ไม่ใช่ตัวตนที่เขาภูมิใจ แต่เป็นแผ่นหลังของเธอ นิ่ง แข็งแรง และเขาเพิ่งเข้าใจอย่างเจ็บลึก ว่าห้องฉุกเฉินที่แท้จริงในคืนนี้ ไม่ใช่ของใครอื่น แต่เป็นของเขาเองแสงไฟขาวพร่า ค่อยๆนิ่งลง เสียงรอบตัวแผ่วเบา เหมือนถูกดึงให้ห่างออกไป ทีละชั้น เขานอนนิ่ง ได้ยินเสียงเครื่องตรวจหัวใจ สม่ำเสมอ ช้า กลิ่นยาฆ่าเชื้อเดิม แต่ไม่ใช่ที่เดิม เพดานขาวเรียบอยู่เหนือศีรษะ เขาเอียงสายตา เห็นเงาสะท้อนในกระจก ชายคนหนึ่งที่ดูแปลกหน้า อกยังเจ็บ แต่ไม่รุนแรง เจ็บพอให้รู้สึก ประตูเปิดออก แพทย์หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามา เสื้อกาวสะอาด ไม่ใช่เธอ แต่ดวงตานั้นจริงจังเหมือนกัน คำว่าอาการคงที่ถูกเอ่ยขึ้น น้ำเสียงเป็นทางการ ปราศจากอารมณ์ เขาหลับตาลง รับฟังโดยไม่ถามต่อ เหมือนยอมรับบทสรุป เมื่อเปิดตาขึ้นอีกครั้ง ห้องยังเงียบ มีเพียงเสียงเครื่องช่วยชีวิตเป็นเพื่อน เขาหันหน้าไปทางหน้าต่าง แสงเช้าอ่อนๆเริ่มส่องเข้ามา เขารู้ดี ไม่มีใครจะเข้ามา ไม่มีมือคุ้นเคยจับไว้ แต่ในความว่างเปล่านั้น เขาได้เรียนรู้สิ่งหนึ่ง ความรักไม่ใช่สิ่งที่ทวงคืนได้เสมอ และคุณค่าของคนบางคน อาจรู้ช้า จนไม่เหลือเวลา ให้ได้พูดคำขอโทษอีก แสงเช้าสาดลงบนเตียงเงียบ เขาหลับตาลงอีกครั้ง ปล่อยให้คืนที่หนักอึ้งจบลงอย่างสงบ